เดี๋ยวไปตามกันต่อเรื่องของตลาดหุ้นกันบ้างคุยกันกับคุณถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัยนะครับจากบล.เคที ซีมิโก้นะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับผมตลาดหุ้นชาวบ้านเขาขึ้นกันเราก็ลงพอเขาลงเราลงด้วยนะครับสัปดาห์หน้ายังไงต่อดีฮะ
ครับ ครับก็มาคงมาวิเคราะห์ในเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมตลาดหุ้นไทยค่อนข้าง underperform นะครับ
ครับ
ผมว่าสิ่งแรกที่ทุกคนพูดถึงกันตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ valuation ก็คือความถูกความแพงของตลาดหุ้นไทย ถ้ามองในภาพเฉลี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยตลาดหุ้นทั้งโลกขึ้นมาเฉลี่ยประมาณเกือบ 8% ตลาดหุ้นขนาดใหญ่จะขึ้นเยอะกว่าตลาดหุ้นขนาดเล็ก
ครับ
อะไรที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นเช่นตัวของญี่ปุ่นตัวของฮ่องกงหรือว่าเกาหลีเป็นต้น เหตุผลเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะฟื้นตัวดียุโรปฟื้นตัวดีนะครับทำให้ตัวของเศรษฐกิจที่อิงกับโลกเนี่ยจะขึ้นได้เยอะกว่า นั่นคือประเด็นข้อที่หนึ่งขณะที่หุ้นในกลุ่มไทยอินโดฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่เนี่ยเราเป็นกลุ่มที่เป็น defensive มากกว่า หมายความว่าถ้าโลกขึ้นเนี่ยเราจะขึ้นน้อยกว่าหรือได้ผลประโยชน์จากในเรื่องเศรษฐกิจโลกน้อยกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของกลุ่มนี้ก็เลยอาจจะ
ครับ อืม
underperform แต่ว่าที่มัน underperform เยอะก็คือว่าไทยเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นเลย year to date ประมาณ 1% ได้ เนื่องจากว่า valuation ของเรา PE ของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 15.2 เท่า เฉลี่ยของทั้งโลกตอนนี้เขาเทรดกันอยู่ที่ประมาณ 14.9 เท่า
ครับ
หมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะขึ้นน้อยก็ตามเนี่ยปรากฏว่า ความแพงของเราเนี่ยคือความไม่ถูกของเราเนี่ยราคาหุ้นที่ยังไม่ถูกเนี่ยทำให้ตัวของ ต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนทุกคนก็ยังต้องรอกันต่อไป จะเห็นว่าเม็ดเงินที่เข้ามาผมแทร็กดูส่วนใหญ่นะครับสัปดาห์นึงเนี่ยมันก็ 3,000 4,000 และส่วนใหญ่จะเข้ามาอาจจะเป็นวันสองวันแล้วก็หายไป
ครับ
นะครับส่วนประเด็นที่ลงในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยถ้ามองในเชิงของโมเมนตัมก็มีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรายงานผลกำไรบริษัทจดทะเบียน
อ่าฮะ
จะเห็นได้ว่าบริษัทที่ออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยส่วนใหญ่จะลงแรง
ใช่ครับ
แล้วก็ที่น่าสังเกตนิดนึงถ้ายิ่งเป็นบริษัทขนาดเล็กขนาดกลาง จะลงเร็วด้วย
อืม
เหตุผลสำคัญก็คือว่าในปีนี้เนี่ยถ้าสมมติ ทุกคนลองคิดภาพว่าปีนี้เรามองว่าตลาดหุ้นไทย upside กันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 สมมตินะครับ ยิวแค่ประมาณ 5-6% เพราะฉะนั้นถ้ามองในเชิงของภาพใหญ่เนี่ยเขามองว่า ตลาดขาขึ้นน่าจะมีจำกัดตรงข้ามถ้าตลาดลงเหมือนที่เป็นปัจจุบันเนี่ย หุ้นจะลงได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นหุ้นตัวเล็กจะลงมากกว่าหุ้นตัวใหญ่
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้ กองทุนในประเทศส่วนใหญ่มีการปรับ position ส่วนใหญ่ปีนี้เนี่ยกองทุนในประเทศเราจะเห็นว่าเป็นผู้ขายสุทธิเนี่ย
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะปรับ position หมายความว่าเขาจะขายหุ้นตัวเล็กตัวกลางแล้วเขาไปซื้อตัวใหญ่แทน
ครับ
นะครับในตัวใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเข้าแบงก์เข้า Energy แต่ว่าสัปดาห์นี้ที่เราเริ่มเห็นก็คือว่าเริ่มเข้ามากลุ่ม Commerce มากขึ้น
ครับ
นะครับก็คือแล้วก็เริ่มมีการลด position กลุ่มในเรื่องของแบงก์กับตัว Energy แทน อันนี้ก็เลยทำให้เรามองว่าในสัปดาห์นี้ที่มันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายจะเห็นว่าเยอะมากเลยนะครับ 4-5 หมื่นล้าน แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นการปรับลงแล้วก็เวลาลงทุกครั้งเนี่ยลงเยอะๆเนี่ยช่วงปลายตลาดก็จะลงเหลือนิดหน่อย
อืม ครับ
อย่างวันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่จะลง10กว่าจุดก็จะลงมาเหลือแค่6จุดเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลจากในเรื่องของการเขาเรียกว่าการทำราคาก่อนปิดของหุ้นหลายๆตัว
ครับ
เพราะว่าถ้าลงไปลึกกว่านี้ สัญญาณทางเทคนิคส่วนใหญ่เนี่ยจากเดิมที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตอนนี้ก็เริ่มทะลุ นะครับแล้วก็เริ่มจะลงมาเรื่อยๆตอนนี้จะเห็นว่าทุก คนทางเทคนิคก็จะมีการปรับเป้าลงมาเรื่อยๆนะครับในเชิงของดัชนีเพราะฉะนั้นในมองในภาพนี้เราจะเห็นว่า ตอนนี้ศรัทธาหรือความเชื่อมั่นของการปรับขึ้นของตลาดเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะมีน้อยมากทุกคนจะถามว่า
อืม
ทำไมหุ้นไทยไม่ขึ้นเลย
ใช่ทำไมครับ <laughs>
นะครับ นั่นประเด็นหลักๆก็คืออยู่ที่ว่าหนึ่งก็อย่างที่ผมเรียนนะครับหนึ่งก็คือฝรั่งเองเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาซื้อเราเยอะอันที่สองในประเทศของเราเองเนี่ยการปรับ
อืม
position เขาเรียกว่าการ มีการจัด allocation ใหม่เนี่ย
อืม
มันทำให้ตลาดหุ้นไทยน่าจะมีจำกัดแล้วก็หุ้นที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ย จะลงค่อนข้างจะเร็ว
ครับ
ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ลงได้เร็วแล้วก็แรงเพราะว่าบางตัวที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ย สภาพคล่องมันไม่มีครับ
อ่าใช่ใช่
ตอนคุณบอยซื้ออาจจะมีเยอะพอขายนี่แทบจะหาไม่ได้เลย
ครับ
แล้วเวลาเขาปรับนะเขาขายลงมาทั้งหมดเนี่ย มันก็ทำให้ราคาหุ้นลงเร็วแล้วก็แรงด้วยนี่คือสาเหตุปัจจุบันที่เกิดขึ้น
อืม
คำถามว่าหุ้นเราจะขึ้นได้เมื่อไหร่ผมคิดว่าหนึ่งก็คือเราต้องถูกก่อนในสายตาของฝรั่ง
ครับ
แต่ก็ว่าอินเด็กซ์อาจจะลงไปได้ถึง 1,520 ถึง 1,500 นะครับ
อืม
อันที่สองก็คือว่าในเรื่องของ position คือว่าหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางอาจจะมีคล้ายๆกับหุ้นที่ลงแรงในสัปดาห์นี้น่าจะยังคงมีอยู่
ครับ
เนื่องจากว่าในเชิงปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยบางตัวเนี่ยอาจจะมองว่าให้
อ่า
PE ค่อนข้างสูงในอดีตเพราะว่า growth เยอะ
ครับ
แต่ปีนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาจจะมีบางตัวที่จะมีการขายอยู่ก็เลยมองว่าสำหรับนักลงทุนช่วงนี้นะครับใครที่ยัง
อืม
มีเงินสดอยู่นะครับก็อยากให้ถือไว้ก่อนนะครับเพราะรอซื้อคิดว่าเวลาตอนนี้
ครับ
กำลังมองหามากกว่าว่าจุดที่จะซื้อจริงๆจะอยู่ตรงไหน
อ่าฮะ
แต่ถ้าเล่นเฉพาะ rebound เนี่ยสัปดาห์หน้าก็อยู่ประมาณ 1,520 ถึง 1,527 แถวๆนี้
ครับ
เป็นจุดสำหรับคนที่เล่นสำหรับการ trading ประเด็นหลักๆสัปดาห์หน้าจะมี GDP ไตรมาสที่ 1 ของเรานะครับจะมีการประกาศนะครับตลาดคาดว่าอยู่ที่ประมาณ
ครับ
3.4% year on year เทียบกับไตรมาสที่
อืม
4 ที่โตประมาณ 3% เนี่ยก็เป็น สัญญาณเชิงบวกมากขึ้นอันนี้ก็น่าอาจจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่จะช่วยเราได้ในช่วงของต้นสัปดาห์หน้าครับ
ได้ครับเดี๋ยวรอดูกันวันนี้ขอบคุณคุณถนอมศักดิ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวไปตามมาต่อกับ News Highlight ครับ